รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สวัสดีครับ ผมบุญธรรมบุญฤทธิ์ตอนนี้ผมมีสินค้าที่จะมานำเสนอใหม่ในรูปแบบของฟิวชั่นของอาหารภูเก็ตเรา ก็จะเป็นพิซซ่าโปเปี๊ยะ โดยการที่ว่านำรูปแบบของโปเปี๊ยะบ้านเรามาผสมผสานกับพิซซ่า แล้วก็จะมี structure ของมันก็คือเหมือนกับมีแคบหมูโรย แล้วก็มีหอมเจียว แต่ พิซซ่าตัวนี้มันต้องกินกับน้ำจิ้มโปเปี๊ยะ มันถึงจะอร่อยไม่ใช่ว่ากินกับซอสมะเขือเทศ สามารถ มาทานได้ที่ร้าน ตอนนี้ ร้านเปิด 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ ทุกวันจะปิดวันจันทร์ ร้าน อยู่ที่ถนนพังงาติด สี่แยกชาร์เตอร์แบงค์หาไม่ยากครับ ชื่อร้าน The Cook Restaurant.
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ